ภาษาอังกฤษสำหรับคนที่ทำงานตามร้านกาแฟคาเฟ่ต่างๆ เช่น Amazon Intamin Starbucks อะไรพวกนี้ที่คุณจะต้องรู้นะคะ เดี๋ยววันนี้เชอรี่จะมาแนะนำเนาะก่อนอื่นลูกค้าเข้ามาในร้านนะคะ ก็ถามลูกค้าก่อนได้เลยนะคะ ว่าให้ช่วยอะไรไหมคะ อันนี้มันเป็นประโยคพื้นฐานนะคะ ก็บอกว่า "Can I help you? Can I help you?" ให้ช่วยอะไรไหมคะ แล้วลูกค้าก็จะเข้าใจทันทีว่าสั่งได้เลย หรือว่าเขาอยากจะบอกอะไรเราสั่งอะไรเราเขาก็จะบอกมานะคะ Can I help you? ให้ช่วยอะไรไหมนะคะ แล้วถ้าเกิดว่ามีเมนูนะที่ติดอยู่บนฝาผนังอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ผายมือค่ะไปที่เมนูนะคะ ชี้ไปที่เมนูค่ะ แล้วเราก็บอกเขาว่า "Here's the menu. Here's the menu." Here is นั่นเองนะคะ นี่คือนะ menu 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 ก็คือเมนู <laughs> Here's the menu นี่คือเมนูค่ะนะคะ แล้วก็เขาก็จะสั่งเครื่องดื่มหรือว่าของกินใช่ไหมคะ snacks ต่างๆ ใช่ไหมคะ เราก็ถามได้ว่าจะเอาไซส์ไหนนะคะ ปกติมันก็จะมีหลักๆอยู่ 3 ไซส์เนาะ ก็จะมี small small แล้วก็อีกอันหนึ่งไซส์ปกตินะคะ regular เออ regular มันคือไซส์กลางอะ่ะ เออ medium บางร้านก็ใช้ medium คือแล้วแต่ร้านนะคะ อย่าง Starbucks ก็จะมีชื่อในการเรียกไซส์ของเขาอะนะคะ อ่ะ small regular regular ธรรมดา แล้วก็ large large แปลว่าใหญ่นะ ไม่นิยมใช้คำว่า big ที่แปลว่าใหญ่นะคะ คือเขาสั่งเครื่องดื่มมาละ แล้วเราก็ถามได้เลยไม่ต้องเป็นประโยคนะ small, regular or large? Small, regular or large? เล็ก กลางหรือใหญ่ดีคะสำหรับเครื่องดื่มนะคะ หลายครั้งก็จะมีให้เลือกระหว่างร้อนหรือเย็นใช่ไหมคะ เราถามง่ายๆเลย hot or cold? Hot or cold? ร้อนหรือเย็นดีนะคะ hot ร้อน cold เย็นนะคะ แล้วบางทีเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยต่างชาติบางคนเครื่องดื่มเย็นนะเขาจะไม่ใส่น้ำแข็งนะคะ เพราะว่าเขาคิดว่ามันจะทำให้เจือจางมันไม่อร่อย <laughs> เราก็บอกว่า with or without ice? With or without ice? Ice ก็คือน้ำแข็งใช่ไหมคะ With ice ก็คือน้ำแข็งด้วยไหม or without without แปลว่าปราศจากแปลว่า zero ศูนย์นะคะ without ice หรือว่าปราศจากน้ำแข็งเลยจ้ะเออ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะถามว่าอ่ะเพิ่มครีมไหมคะก็ถามว่าจะเอาอะไรไหม Do you want? Do you want? คุณต้องการไหม ง่ายๆ want ต้องการใช่ไหม Do you want extra cream? Do you want extra cream? คุณต้องการครีมเพิ่มพิเศษไหมนะคะ extra พิเศษเนาะ Do you want extra cream? แทนคำว่า extra ด้วยคำว่า more ที่แปลว่าเพิ่มตรงๆก็ได้นะคะ Do you want more cream? คุณต้องการครีมเพิ่มไหม Do you want more milk? คุณต้องการนมเพิ่มไหม Do you want more sugar?
คุณต้องการ sugar น้ำตาลเพิ่มไหม ถ้าเป็นน้ำเชื่อมนะคะ Do you want more extra syrup? Do you want extra syrup? Do you want more syrup? Syrup แปลว่าน้ำเชื่อมนะคะแล้วก็บอกว่าอ่ะหลอดอยู่ตรงนี้นะคะ หลอดอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ถ้าบอกว่าหลอดอยู่ตรงนี้นะคะคำว่าหลอดนะคะ คือคำว่า straw straw ออกเสียง straw แปลว่าหลอดดูดน้ำนะคะ ให้นึกถึงคำว่า strawberry ไว้ straw นั่นแหละนะ สะกดเหมือนกันด้วย straw นะคะ แปลว่าหลอดดูดน้ำนะคะ Here the straws ก็นี่ค่ะ หลอดค่ะ และต่อไปที่จะต้องถามคืออ่ะทานที่นี่ ดื่มที่นี่ หรือว่าจะเอากลับบ้านใช่ไหม ถ้าดื่มที่นี่นะคะ พูดเป็นแบบสั้นๆเลยนะคะ To have here, to have here คำว่า have นะคะ มันแปลว่ามีใช่ป่ะ แต่มันแปลว่ากินหรือดื่มก็ได้ มันเป็นคำที่มีประโยชน์มากๆ To have here จะรับทานที่นี่นะคะ or take away, or take away หรือ take away ก็คือเอาไปทานข้างนอก เอาไปกลับบ้านอะไรเงี้ยนะคะ To have here or take away นะแล้วเรียบร้อยแล้วก็อาจจะเขาก็สั่งสั่งสั่งมานะ คือเราก็จะต้องทวนใช่ไหม แล้วอาจจะต้องถามเขาว่า Anything else? Anything else? อะไรอย่างอื่นอีกไหม Anything else เวลาติดกันนะคะ Anything else เลยด้วยซ้ำงองูเลยนะ Anything else อย่างอื่นอีกไหมคะเออแล้วเวลาถ้าเกิดว่าบอกราคานะคะ ก็พูดว่า that's ข้างหน้าก็ได้ แล้วก็ตามด้วยราคานะคะ That's 200 baht, please. That's 200 baht, please นะ That's 200 baht, please นะคะ นั่นคือราคาจุดจุดจุด please นะคะ ต่อมาก็ทอนเงินใช่ไหมคะ ทอนเงินอ่ะถ้าบอกว่าเงินทอนค่ะนะคะนี่คือเงินทอนของคุณค่ะ อยากจะแบบ make conversation ไง Here's your change. Here's your change นะ Change, change แปลว่าเงินทอนนะคะ แปลว่าเปลี่ยนก็ได้ แปลว่าเงินทอนก็ได้ Here's ก็คือนี้คืออ่ะยื่นเข้าไป Here's your change นะคะอ่ะแล้วก็ต่อมายื่นอของที่เขาสั่งให้นะคะ เวลาระหว่างที่ยื่นเนี่ย ก็สามารถพูดว่า Here you are. Here you are ยื่นอะไรของอะไรให้ใครนะคะ เราสามารถพูดขณะที่ยื่นได้ Here you are อันนี้ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ลองนำไปใช้ดูนะ ตอนนี้ก็มีเปิดคอร์สภาษาอังกฤษอยู่นะคะ ใครสนใจนะคะ ก็เขียนคำว่าสนใจแล้วเดี๋ยวเชอรี่จะส่งรายละเอียดไปให้นะคะ วันนี้เชอรี่ไปก่อนแล้วค่ะ ครูเชอรี่ English Bright ค่ะ Keep learning English, guys. บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ